เช็คด่วนชัดเจนแล้วตารางเงินเข้า โครงการคนละครึ่งเฟส3เงินเข้าวันไหนบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมูมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเผยไทม์ไลน์การรับเงินคนละครึ่งเฟส3กันนะคะ ใครที่ลงทะเบียนผ่านแล้ว เตรียมรับเงิน 3,000 บาทได้เลยนะคะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งเฟส3นี้นะคะ จะใช้ผ่านแอปเป๋าตังพร้อมยืนยันเปิดรับลงทะเบียนต่อเนื่องจนสิ้นสุดโครงการ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า การลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3ในวันที่ 16 มิถุนายน 64 ซึ่งเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ได้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 พบว่ามีประชาชนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง แม้จะบางตากว่าช่วงแรก โดยล่าสุด 13 นาฬิกาเหลือสิทธิ์เพียง 4.8 ล้านสิทธิ์สุดท้าย จากสิทธิ์ในโครงการทั้งหมด 31 ล้านสิทธิ์ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนต่อเนื่องทุกวันตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม กระทรวงการคลังยังไม่มีนโยบายปิดรับการลงทะเบียน จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ทุกวันจนสิ้นสุดโครงการ คือวันที่ 31 ธันวาคม 64 แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครลงทะเบียนช้า เพราะต้องการใช้สิทธิ์ครบ 3,000 บาท ซึ่งหากลงทะเบียนช่วงตุลาถึงธันวาคมนั้น ก็จะได้เพียง 1,500 บาท ไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะให้สิทธิ์กับทุกคนที่ลงทะเบียนภายใต้เงื่อนไขก็คืออายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดังกล่าวได้สละสิทธิ์หากต้องการใช้โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ภายในวันที่ 7 มิถุนายน 64 ที่ผ่านมา เพื่อมาใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้ โดยมีผู้สละสิทธิ์รวม 1,195 รายเท่านั้น น้อยมากเมื่อเทียบกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.6 ล้านคน อย่างไรก็ตามแม้ว่าจำนวน 31 ล้านคน จะเพียงพอต่อผู้ต้องการใช้สิทธิ์ แต่ก็อาจจะมีส่วนเพิ่มจากกรณีที่มีผู้ใช้สิทธิ์มาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้ มีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไม่ถึง 4 ล้านคน เพราะต้องการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 มากกว่า ซึ่งกระทรวงการคลังก็จะติดตามและทบทวนต่อไปตามความเหมาะสม สำหรับไทม์ไลน์การรับเงิน หรือตารางการรับเงินก็มีดังนี้ค่ะ ส่วนกลุ่มที่เคยได้เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนไปแล้ว ก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนอีกนะคะ โดยกระทรวงการคลังจะเริ่มโอนเงินให้ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง 2 ช่วงนะคะ ก็คือ กรกฎาคมถึงกันยายน 2564 จำนวน 1,500 บาท เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 อีก 1,500 บาท ก็จะรวมเป็น 3,000 บาทตลอดโครงการนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนร้านค้าคนละครึ่งระยะที่ 3 มีผู้ประกอบการร้านค้าใหม่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วจำนวน 51,221 ราย และร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ที่คาดว่าจะยืนยันเข้าร่วมโครงการครั้งนี้จำนวน 1.2 ล้านราย จึงขอเชิญชวนร้านค้าที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามโครงการที่กำหนด ได้แก่ร้านค้าทั่วไป ผู้ประกอบการกิจการบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะ ที่มีสัญชาติไทย ไม่เป็นนิติบุคคล ไม่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ เป็นผู้ประกอบการกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนเมืองหรือวิสาหกิจชุมชน ร้านค้าธงฟ้า ราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและผู้ให้บริการขนส่งมวลชนสาธารณะ สนใจเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 64 เป็นต้นไป เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มสามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอที่แม่บุ๋มทำมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีข้อมูลอยากสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ